10 ลำดับเครื่องรางกุมารทองที่มีราคาที่หลายคนไม่ทราบ ลำดับที่ 10 กุมารทองหลวงพ่อจัววัดบางพึ่ง หลวงพ่อเสือศิษย์หลวงพ่อเต๋ร่วมเสกกุมารทองรุ่นนี้ที่มักพบเจอกันในบ้านเก่าๆเขตนครปฐมแต่ไม่มีใครทราบที่มาแต่ด้านลักษณะและเอกลักษณ์ของกุมารที่คล้ายกับสายวัดสามง่ามไม่ว่าจะเป็นลักษณะของมือและสร้อยสังวาลท่านั่งซึ่งรวมๆและคล้ายกับกุมารหลวงพ่อเต๋รุ่น 4 และรุ่น 5 ผสมกัน บางคนเลยคิดกันไปว่าน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเต๋หรือวัดสามง่ามกุมารรุ่นนี้จริงๆแล้วเป็นของหลวงพ่อจัววัดบางพึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราสร้างออกมา2เนื้อคือเนื้อดินและเนื้อผงในปี 2518 ชื่อรุ่นเทพาน้อยหลวงพ่อจัวได้นิมนต์ให้หลวงพ่อเสือแห่งวัดสามง่ามได้ร่วมปลุกเสกด้วยภายหลังจึงได้นำกุมารรุ่นนี้จำนวนหนึ่งกลับมาแจกลูกศิษย์ที่วัดในสมัยนั้นปัจจุบันกุมารทองรุ่นนี้ถือว่าเป็นกุมารทองในสายวัดสามง่ามมีการซื้อขายณปัจจุบัน 10,000 บวกลบขึ้นไป ลำดับที่ 9 กุมารทองหลวงพ่อแกละวัดลำลูกบัวจังหวัดนครปฐมท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเต๋คงทองหลวงพ่อแกะท่านสร้างกุมารทองรุ่นนี้โดยมีความเฮี้ยนมีฤทธิ์มากคุ้มครองปกป้องกันภัยเมตตามหานิยมดีมากประสบการณ์ดีท่านใดที่มีไว้บูชานับว่าเป็นสิริมงคลยิ่งนักโดยกุมารทองจัดสร้างทั้งหมด2รุ่น รุ่นหนึ่งรูปทรงจะเหมือนเจริญลาภหลวงปู่แย้มแต่จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนรุ่น2กุมารทองนั่งอยู่บนฐานหอยสังมีทั้งพิมพ์เล็ก2นิ้วและขนาดบูชาหน้าตักกว้าง6นิ้วกุมารทองรุ่นนี้ราคาเล่นหาปัจจุบันอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปนับได้ว่าเป็นกุมารทองที่น่าบูชาพุทธคุณดีนักสะสมไม่ควรพลาด ลำดับที่ 8 หลวงพ่อไสว ทิตะวันโนวัดปีดารามจังหวัดนครปฐมโดยได้รับการขนานนามว่าจอมขมังเวทแห่งคลองจินดาโดยมีบรมครูถ่ายทอดวิชาทั้งสายพุทธาคมและวิทยาคมไม่ต่ำกว่า 20 รูปถือเป็นพระเกจิที่มีครูบาอาจารย์มากที่สุดรูปหนึ่งท่านได้สร้างกุมารทองรุ่นทวีลาภหลวงพ่อไสว วัดปีดารามขนาดบูชา 5 นิ้วสร้างปีพ.ศ.
2542 ใต้ฐานบรรจุผงอาถรรพ์และตะกรุดจานมือหลวงพ่อไสว พุทธคุณกุมารทองทวีลาภช่วยทำมาหากิน ช่วยค้าขาย ให้โชคลาภเสี่ยงดวง แคล้วคลาด ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ป้องกันสิ่งไม่ดี ภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเรา หรือคนในบ้าน ปัจจุบันกุมารทองรุ่นนี้ มีราคาซื้อขายเปลี่ยนมือกัน อยู่ที่ 20,000 บาทบวกลบขึ้นไป ลำดับที่ 7 กุมารทองรุ่นแก้วฟ้า จัดสร้างขึ้นในปี 2546 เพื่อนำเงินทั้งหมดไปช่วยจัดสร้างโบสถ์ณ วัดแก้วฟ้า จังหวัดนนทบุรี ปลุกเสกหลักโดย อาจารย์จร และลูกศิษย์ 5 คน เชี่ยวชาญด้านสายพราย พระอาจารย์ป้อม วัดหนองม่วง ปลุกเสก1 พรรษา หลวงพ่อนพวรรณ วัดเสนานิมิตร เป็นสายอาจารย์วรา ปราการ หลังจากนั้นในปี 2549 ได้ปลุกเสกอีกครั้ง โดยครูบาอาจารย์ทางเหนือ มวลสารกุมารทองอาทิเช่น เท่ากระดูกเด็ก ผงมวลสารกุมารหลวงปู่แย้มรุ่นเก่า ผงพลายอาจารย์เป่งบุญยืน ผงลูกอาจารย์วรา ปราการ ผงอาถรรพ์สำนักต่างๆ เนื้อกุมารเป็นเรซิน ผสมผงเท่ากระดูกป่น ใช้เวลาในการจัดสร้างกุมารรุ่นนี้ร่วม2 ปี จึงแล้วเสร็จ ผู้สร้างออกแบบตามนิมิตที่เห็นในฝัน กุมารทององค์ใหญ่เท่าเด็กจริง จัดสร้าง 5 องค์ กุมารขนาดกลางสูง 16 นิ้ว จัดสร้าง 14 องค์ กุมารทองรุ่นแก้วฟ้า จัดสร้างเพื่ออยากสร้างกุศลให้กับเด็กๆ จึงให้สร้างกุมารเพื่อให้คนบูชา ไม่สร้างเพื่อเชิงพุทธพาณิชย์ ท่านจึงหาวัดที่ต้องการปัจจัย สร้างสิ่งต่างๆณวัดแก้วฟ้า ปัจจุบัน กุมารทองรุ่นนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมอย่างมาก ด้วยรูปทรงที่สวยงาม ราคาเล่นหาปัจจุบัน มีตั้งแต่ 3-5 หมื่นบาทบวกลบขึ้นไป ลำดับที่ 6 กุมารทองหลวงพ่อไพฑูรย์ วัดโพนิมิตร ตลาดภู เกจิในอดีตที่โด่งดัง ท่านได้จัดสร้างกุมารทอง หรือตุ๊กตาทองเอาไว้ตามตำราวัดสามงาม หลวงพ่อไพฑูรย์ วัดโพนิมิตร สหธรรมิกของหลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงาม กุมารทองของท่านจะเป็นเนื้อโลหะ พิมพ์ทรง ก้นอุดผง บางองค์ก็มีจานอักขระ ลักษณะหน้าเหมือนพิมพ์กุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น3 ปัจจุบันได้รับความนิยม โดยจะสร้างด้วยกันทั้งหมด2รุ่น มีการซื้อขายในตลาด ราคาตั้งแต่ 30,000 จนถึง 50,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพความสวย ลำดับที่ 5 กุมารทองรุ่นแรกเนื้อผง อาจารย์เนน วิเศษสิงห์คำ กุมารอันดับหนึ่งล้านนาปลุกเสกโดยอาจารย์เนน วิเศษสิงห์คำ จอมขมังเวทแห่งสันป่าตอง ผู้ที่ปลุกเสกวัวธนูจนวิ่งทั่วป่าช้า กุมารทองของท่านก็โด่งดังไม่แพ้กัน ประสบการณ์มากมาย คนในพื้นที่ต่างยอมรับ อาจารย์เนนท่านนี้ ท่านมีความเชี่ยวชาญการสร้างวัตถุมงคล ทั้งพระเครื่องและเครื่องราง โดยเฉพาะเครื่องรางของท่านนั้น ในยุคนั้นโด่งดังมาก ไม่ว่าจะเป็นกุมารทอง วัวธนู ตะกรุด เสื้อยัน ล้วนได้รับความนิยมทั้งสิ้น จนชาวต่างชาติ จีน มาเล ฮ่องกง เข้ามาตามเช่า ล้วนต่างมีประสบการณ์ กุมารทองรุ่นแรกๆ แห่งวัดป่าสัก จำนวนจัดสร้างไม่เกิน 59 ตน สร้างปี 2520 เนื้อผงเท่ากระดูกผี ป่นผสม ฝังตะกรุดโบสถ์ บริเวณศีรษะ กุมารทองทุกองค์จะมีสีครีม กล่าวกันว่า กุมารทองรุ่นนี้ของท่านเฮี้ยน เข้มขลังมีตัวตนจริง ขอได้ไหว้รับ ปัจจุบันมีการซื้อขายกัน ตั้งแต่หลัก 30,000 บาทขึ้นไป ลำดับที่ 4 กุมารทองท่านอาจารย์หมออภิชาติ ชินะโชติ ท่านเป็นฆราวาสที่มีความชำนาญ ทั้งวิชาแพทย์แผนโบราณและคาถาอาคม ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นสามเณร ท่านอาจารย์อภิชาติได้จัดสร้างกุมารทอง จึงนิมนต์พระมาแสดงธรรมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัฒนสูตร ให้กุมารทองที่บรรจุวิญญาณไว้รูปละดวง โดยอาจารย์หมออภิชาติจะลงเหล็กจานคาถาที่ด้านหน้า ลักษณะกุมารทองเป็นโลหะอุดมวลสาร รุ่นนี้ยังมีแสดงในพิพิธภัณฑ์วัดสามงามอีกด้วย ปัจจุบันกุมารทองรุ่นนี้มีการซื้อขายกันตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป ลำดับที่ 3 กุมารทองหลวงพ่อหอม วัดชากหมากเรไร จังหวัดระยอง ออกปีพ.ศ. 2500 กุมารทองเนื้อผง ขนาดบูชาหน้าตัก 5 นิ้ว ผิวค่อนข้างเก่า ลักษณะโดดเด่น มือด้านซ้ายกุมมือหอย มือด้านขวาควักทรัพย์ บริเวณฐานจะมีชื่อระบุไว้ชัดเจน หลวงพ่อหอม วัดชากหมาก ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลได้เข้มขลังมาก เครื่องรางที่ท่านเสก อาทิเช่น สิงห์ของท่าน ราคาหลักแสนกันเลยทีเดียว กุมารทองของท่านก็นิยมเช่นกัน พุทธคุณของกุมารทอง คอยปกป้องคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของ และส่งผลให้เจ้าของนั้นได้รับแต่ความสุข มีโชคลาภ มีเมตตามหานิยม ทำมาค้าขาย ก็มีความเจริญรุ่งเรือง ราคาซื้อขายปัจจุบัน อยู่ที่ 50,000 บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยสมบูรณ์ ลำดับที่ 2 สุดยอดกุมารทองของอาจารย์เปล่งบุญยืน สุดยอดคฤหัสถ์ผู้เชี่ยวชาญ ในด้านวิชาอาคมสายพราย กุมารทองของท่านทำมาจากวัตถุอาถรรพ์เช่น ผงพราย น้ำมันพราย สีผึ้งแม่น้ำฝน ของอาจารย์เปล่ง ว่าน108 ชนิด สีผึ้งอาจารย์พา ขี้เหล็กไหลจากประเทศลาว ให้คุณทางด้านโชคลาภ ความร่ำรวย เมตตามหานิยม และยังเป็นมหาเสน่ห์ได้อีกด้วย วิชาทางพรายของท่านอาจารย์เปล่ง ท่านทำเพื่อสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ และเป็นการสร้างกุศลแก่ตัวพรายเอง ท่านปลุกเสกตั้งธาตุหนุนธาตุทั้งสี่ หนุนอาการ 32 เสกกุมารพรายพวกนี้จะเฮี้ยนและแรงมาก มีคุณวิเศษคุมธาตุ คุมพลัง อาจารย์เปล่งกำกับไว้ดี จะมีฤทธิ์ทางพูดคุณ ช่วยเหลือผู้คนเพื่อสร้างบุญ มีแต่คุณไม่มีโทษ ปัจจุบัน กุมารทองมีราคาเล่นหากัน ตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึงหลักแสนบาท เป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติอย่างมาก ลำดับที่ 1 กุมารทองพกพาเนื้อว่าน หลวงพ่อเต๋ วัดสามง่าม รูปทรงคล้ายคลึงเหมือนพิมพ์พระ ซึ่งกุมารรุ่นนี้จัดอยู่ใน4พิมพ์พิสดารของหลวงพ่อเต๋ ที่ปัจจุบันพบเจอได้ยาก ส่วนใหญ่กุมารทองไซส์พกพา จะแจกให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิด และมีการเล่นหากัน ตั้งแต่ราคาหลักหลายหมื่นจนถึง 100,000 บาท และยังมีกุมารทองหลวงพ่อเต๋ที่ท่านปลุกเสกออกในวัดต่างๆ เพื่อนำปัจจัยมาบำรุงวัดละแวกใกล้เคียง อาทิเช่น กุมารทองหลวงพ่อเต๋ออกวัดแหลมมะเกลือ เนื้อผงพุทธคุณ กุมารทองหลวงพ่อเต๋ ออกวัดทุ่งสีหลง กุมารทองหลวงพ่อเต๋ ออกวัดบ้านใหม่ จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบัน กุมารทองเหล่านี้ได้รับการยอมรับเป็นมาตรฐานสากล และมีการซื้อขายกันตั้งแต่ 30,000 บาท จนถึง 60,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพความสวย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิป 10 ลำดับกุมารทอง ที่มีราคาที่หลายคนอาจจะไม่ทราบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ